พวงเพชรนะครับ อายุ
ครับครบอายุประมาณที่เขา6 ปีแล้วครับท้อง3กับเก้าเจริญครับผมในท้อง
ครับผม
5 เดือนกว่าแล้วก็ความสูงอยู่กับ141ครับผม
ครับพ่อเปิดไปในราคา
89,000 บาทครับต่อรองได้ครับผม
89,000 บาทต่อรองได้นะครับ
ครับตอนเราผู้ใดหาแม่บอกแม่คอกเดี๋ยวนี้
ครับพ่อ
พอซื้อครับ ราคาบ่แห้งเดี๋ยวนี้
ราคาแรงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็จับต้องได้เนาะพี่น้องเนาะ
จับต้องได้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบ่าวต้อมนะครับได้มาถ่ายคลิปเปิดราคาควายให้ทางพี่น้องนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปแล้วไปพัฒนาต่อนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องที่ความสูงใส่ได้เลยพี่น้องแล้วก็หน้าตางามนะครับเป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งที่น่าซื้อน่าเก็บนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ทองพอดีพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามพ่อนะครับว่าเปิดราคาหลายปันใดและรายละเอียดของตัวควายจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง พ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับพ่อให้พ่อแนะนำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้รู้จักจากเล็กน้อยนะครับ
ครับผมวิชิตฟาร์มครับผม กมีแม่พันธุ์แม่บอกในฟาร์มมาเปิดแบงพี่น้องครับวันนี้
ครับ เอาพ่อขอรายละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อว่าจังไหนครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่พวงเพชรครับผม
แม่พวงเพชรเนาะ
ครับผม อายุประมาณสิเข้า6 ปีแล้วครับท้อง3ท้องกับเก้าเจริญนะครับผมได้5 เดือนถึง6 เดือนแล้วครับ
ไป5-6 เดือนแล้ว
ครับผมตรวจแล้วครับผม
พ่อตรวจท้องกันเนาะ
ครับผมตรวจท้องแล้วครับ
อ๋อนี่คือใบนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนสูงเขาอยู่141ครับตัวนี้
ครับ
เป็นสายของเพชรอุดรครับตัวนี้
ท้อง เก้าเจริญนะครับพี่น้องพ่อแล้วก็จะมีใบมีหลอดครบชัดเจนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นท้องที่จะได้แล้วพ่อครับพี่น้องเลยนะครับ
ท้องที่ 3เลยครับผมนี่
ท้องที่ 3
เนี่ยครับ
เพิ่นเป็นควายเขาเลเนาะ
ครับผมเพื่อเขาเล่สายเพชรอุดรครับตัวนี้ปลายหูหักครับผม
ครับ หน้าตาเพิ่นก็
หนาตึ๊บ
งามนะพี่น้องมีตาแต้มบักใหญ่เลยนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาวนะครับ กีบเล็บกะนาเนาะพี่น้อง
เนี่ยครับผม
ครับ แข้งขาถือว่าใหญ่เลยแหละครับ ลูกตัวก้อน พ่องามบ่
ลูกตัวก้อนนี่เป็นลูกตัวผู้ครับผสมสร้างอุดรไว้ตอนนั้นก็ขายก็เจ้า100,000ครับ
โอ
ควาย10 เดือนครับผม
้ อ๋อขายไป100,000 10 เดือน
แม่นครับผม
โอ้ก็ใช่เลยครับราคาถือว่าตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับแกก็ให้ลูกเก่งครับส่งลูกดี เพราะลักษณะแกเป็นควายที่เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับตัวนี้
ครับกาสันหลังตรงเนี่ยพี่น้องแล้วกับลำตัวที่ยาวนะครับ
ถ่ายไงครับตัวนี้
ความสูง 141ว่าขาดเพราะว่า
พ่อนะ แม่นครับผม ชมตัวจริงได้ครับ
ครับ เดี๋ยวผมพาไปรอบข่างนะพี่น้องเนาะก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออีกที่นึงนะครับนี่นะครับพี่น้องเบื้องหน้าตาชัดๆนะครับ เพื่อนก็จะเป็นควายเขาเลนะพ่อเนาะ
ครับผม
ควายเขาเลควายเขาเลนี่อู้มักทรงลูกดีนะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
ไหนเอิกไงครับตัวนี้
ครับหน้าอกใหญ่นะครับ สายเพชรอุดรมันจะเป็นจังซี่ล่ะใบหูเพิ่นก็
หักครับ
งอนบ่พ่อหักเนาะหักเนาะงอนเนาะ
แมน ไปหัวฟอนล่ำครับตัวนี้
ครับนี่หน้าตานะพี่น้องหน้าตายาวนะครับหน้าตางามนะครับคือควายตัวแม่นะพี่น้องหน้าตายาวๆนะครับ ตาแต้มจ้ำๆนี่ครบนะครับพี่น้องก็เป็นควายไทยเอกลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขอเบื้องลำตัวครับพ่อมาเนี่ย ขอนมครบนะพ่อเนาะ
แม่นครับผมประกันตำหนิทุกอย่างครับ
เดี๋ยวขอเบื้องท้ายครับมาย่างมาเลยครับ บุมีขาโทกขาถอนดอกเนาะ
ครับผม ประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับพ่อ เดี๋ยวขอเบื้องท้ายครับโอเคหยุดครับหยุดหยุดหยุดเลย นี่นะครับพี่น้อง
ถ่ายไงครับตัวนี้ถ่ายเต็มดี
ท้ายใหญ่ท้ายเต็มแล้วนะครับคนห่างถือว่าใหญ่นะครับ
เรายังห่วงควายตัวอื่นอยู่
<laughs> เพิ่นห่วงควายตัวอื่นไหมครับพี่น้องก็เลยอยากจะบ่นิ่งแน่นะครับ แต่ว่านิสัยกับว่าน่าจะทำลายดอกครับพี่น้องก็บ่ได้มีอาการหงุดหงิดหรือดุร้ายนะครับ
นี่ใส่หัวครับเชื่องตัวนี้ประกันเลยแล้วเชื่องตัวนี้ก็ได้
ว่าควายอีกซุ้มนึงเพิ่นจะไปลงแปลงหญ้าไหมพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลยทรงอยากจะหนๆแน่นะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ เอาพ่อว่าจุดดีจุดเด่นให้พี่น้องฟังนะครับ
คือจุดเด่นของควายตัวนี้คือแจสายเป็นสายเลือดเพชรอุดรครับแล้วก็ลำตัวยาวลำตัวหนา
ครับ
ข้อหนาครับผมแล้วก็ทรงลูกดีครับน้ำนมจริง
กำลังเก่งนะพ่อเนาะ
คือถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีครับควายตัวนี้สำหรับเป็นแม่บอกแม่คอกควายอยากได้ก็ โทรมาครับผม
ครับผม
มีเท่าไหร่สู่ได้เท่าไหร่ว่ากันนะครับแบ่งปันเกษตรกรทุกคนครับผม
โอเคครับเอาราคาเดี๋ยวพ่อลืมถามราคาครับ
ราคาตัวนี้ผมเปิดได้ 89,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับผม
89,000 บาทต่อรองได้นะพี่น้องเนาะ
ครับเง่าครับเราประกันว่าเง่าแม่นี่
ครับ ถ้าเกิดพี่น้องเบื้องแล้วมักนะพี่น้องเนาะกะสู่เท่าใดไว้เท่าใดให้โทรมาสอบถามพ่ออีกทีนึงเนาะ
ครับผม ครับผม
พ่อกะ ลดได้หลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ลดได้หลายครับ
โอเคครับ
มีบริการรับส่งให้พร้อมครับผม
ครับ กะพี่น้องขันจากได้ไหมพ่อเอาไปพัฒนาในฝูงในคอกนะครับ
ครับ
ก็เป็นแม่บอกอีกตัวนึงกับนาซื้อนาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแต่ก่อนนี่กับราคานี่คือที่บายไปหรอกครับ
<laughs> กาเพิ่มเลขหนึ่งอีกตัวนึงนะพ่อ
คืออันนี้ตะกี้
<laughs> การประมาณนั้นนะครับ
ตอนอามากับประมาณพุ่นละ
เอาพ่อกับว่าเพื่อนแล้วครับมันก็มีขึ้นมีลงเนาะ
แม่นครับ
ครับมีขึ้นมีลงนะครับตาม
ซื้อตามจังหวะมันแหละครับผม
เศรษฐกิจนะครับตาม
ตามเศรษฐกิจ
ครับราคาสินค้านะพี่น้อง เอาพ่อจังสั้นเขาขอทวนละเอียดอีกจากรอบนึงนะครับตัวนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าแม่พวงเพชรครับผม
แม่พวงเพชรนะครับอายุ
ครับอายุประมาณที่เขา6 ปีแล้วครับท้อง3กับเก้าเจริญครับผมในท้อง
ครับผม
5 เดือนกว่าแล้วก็ความสูงอยู่กับ141ครับผม
ครับพ่อเปิดไปในราคา
89,000 บาทครับต่อรองได้ครับผม
89,000 บาทต่อรองได้นะครับ
ครับตอนเราผู้ใดหาแม่บอกแม่คอกเดี๋ยวนี้
ครับพ่อ
พอซื้อครับ ราคาพอแห้งเดี๋ยวนี้
ราคาแรงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
กะจับต้องได้เนาะพี่น้องเนาะครับจับต้องได้
จับต้องได้ครับผม บ่คือตะกี้ ห่วงหมูเลย
<laughs> อ้าวสังกัดสนิทก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาว่ากันใหม่ครับ
แล้วก็ขอฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
ครับพ่อบอกเลยครับ
093 ครับ 408 5124ครับผม
ครับ
ครับผมผมกับโทรมาได้ครับผมอยากได้ ขายให้วัสดุครับผม
บอกที่อยู่น้ำพ่อ
ที่อยู่บ้านโนนสูงตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
โอเคครับพ่อเด้อเจ้าของควายนะครับหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับพี่น้อง
มักโทรมาครับขายให้ทุกตัวครับผม
ครับ ครับผมโอเคครับพ่อ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ